ขอกราบสวัสดีครับ FC แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุดชาแนลนะครับ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับกับเป็นมื้อวันอังคารที่ 15 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับขึ้น 13 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรงนะครับ พ้อกันมื้อนี้นะครับตาสุดกะ สีมาโค้งสุดท้ายให้ FC นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 15 แล้วนะครับ มื้ออื่นก็สิได้เฮกันแล้วนะครับ นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ตาสุดก็สิให้ FC ไปเบิ่ง โค้งสุดท้ายนะครับ นะครับก่อนอื่นก็ เบิ่ง เลขของ อาจารย์อื่นนำนะครับว่ามันสิคือกันบ่นะครับ เอาละครับนี่คือเลขของ กุมารไข่นะครับ เลขของกุมารไข่นี่เพิ่นให้626แล้วก็616นะครับ นะครับ สุดตีลงไว้นะนำนะครับ2ตัวกับ2616นะครับนี่คือเลขของ กุมารไข่นะครับ เลขของเจ้าดำนะครับบาท เลขของเจ้าดำนี่คือ3ตัวนี่376 316นะครับ3ตัวนะครับ2ตัวเพิ่นให้7074นะครับอันนี้ของเจ้าดำนะครับ เอานะครับเลขฝัน เลขของตาสุดฝันนะครับ ในตัวแดงจังครึ่งนะครับนี่ครับฝันว่าได้นั่งสมาธินะครับ เห็นเป็นตัวเลขแดงจังครึ่งมาลอยมาอยู่ข้างหน้านะครับ916นะครับ16นะครับ2ตัวกับ16ตาสุดก็เลย ลด ลงแต้มหนึ่งน้ำนะครับ15นะครับ นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ เอานะครับ บัดนี้ก็ ไปเบิ้งโค้งสุดท้ายนะครับบัดนี้ ตัวตาสุดที่เน้นให้นะครับ แบบนี้นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ16 ตุลาคมนะครับ2567นะครับ ได้916นะครับ316แล้วก็2ตัวกับ16นะครับ สำหรับล่างนี่ตาสุดให้7074 7074แล้วก็15นะครับข้างล่างนะครับ เอานะครับ ให้ FC ไปเบิ้ง น้ำตาเทียนน้ำนะครับเพื่อว่าสิ ได้ไปตี FC ไปตีเบิ้งนะครับสิ หาตีบ่คือตาสุดตีไว้นะครับ สำหรับ เลข ของกุมารไข่นะครับ เลขของกุมารไข่เพิ่นให้626หรือว่า929 616 919นะครับเป็นแบบนั้นนะครับ ตีกันไว้แบบนั้นนะครับ เอา FC ตีบ่คือกันนะครับ สำหรับเลขของเจ้าดำนะครับสิมี บนรางนะครับ คือ7074นี่ครับเลข4นี่ครับ นี่ครับเลข4นะครับ7074นะครับ เลขข้างล่างเพิ่นนะครับสำหรับ3ตัวบนนะครับ นี่ตีเป็น3นะครับเพื่อที่เป็น7แล้วก็บ่จักนะครับ376 316นะครับ379 319นะครับ ถ้าสุดตีไว้แบบนั้นนะครับ FC สิตีคือกันบ่ ก็ ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับเอา สำหรับ FC ที่เขามาหารุ่นนะครับมาเห็นรุ่นก็ เห็นที่หลังก็ เอาแค่ไว้จะก่อนนะครับ เพื่อว่าสินำไป ตีเบิ้งนำไปพิจารณานะครับ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายแล้วมือสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเอา FC แคปไว้ครับ1 2 3โอเคนะครับ เอานะครับ แต่สุดที่ให้ FC แคป ตัวที่ ตาสุดเน้นให้นะครับ เน้นให้แบบนี้นะครับเน้นให้แบบนี้ นะครับเห็นบ่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอานะครับ สำหรับเลข16นี่นะครับ มัน สีคือกันกับเลขของ คือกันหมดเลยนะครับเลขของเจ้าดำกับ16คือกันนะครับ เลขของกุมารไข่กับ ลดลงแต้มหนึ่งก็เป็น16คือกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวบัดนั้นตาสุดที่ให้ FC แคปไว้นะครับ เพื่อสิได้นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้นะครับ มื้อแลงก็ ให้ FC เอาไป เสี่ยงฝันเบิ้งนะครับ หาฝันดีก็จัง นำไปพิจารณามันนะครับ เพราะว่า ตาสุดก็ บ่เคยฝันคักปานนั้นนะครับ ฝันว่า ได้ ไปนั่งสมาธิอยู่วัดนะครับ เลขก็ลอยขึ้นมานะครับ เลขลอยขึ้นมา3ตัวเลยนะครับแดงยิ่งครึ่งนะครับ916นะครับลอยขึ้นมานะครับ ครับโดนแล้วนะครับตาสุดบ่ได้ฝันนะครับบ่ได้ฝันแบบนี้บ่ได้ฝันเป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็ได้ช่วง ต้นปีใหม่นะครับ ช่วงต้นปีใหม่นะครับตาสุดก็เลยฝันได้3ตัวนะครับแต่ว่าห่างฝัน ว่ามีคนมา เว้าใส่หู กับมีคนมาห้องบอกนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ฝันได้ทั้ง3ตัวคือกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับงวดนี้นะครับ งวดนี้นี่ ฝันว่าเลขลอยมาเลยนะครับนั่งสมาธิอยู่นะครับเลขลอยมา ตรงหนาเลยนะครับ3ตัวนะครับ ตัวแดงซ้ำนะครับแดงครึ่งๆนะครับ ก็ น่าพิจารณาอยู่นะครับก็ บ่เคยฝันคักปานนี้นะครับตาสุดก็บ่เคยฝันคักปานนี้นะครับ มีเที่ยวนี้งวดนี้แหละนะครับฝันคัก916นะครับ916แดงจึ้งครึ่งนะครับ สิเป็นอย่างไรนะครับ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภนะครับ เพราะว่า ตาสุดก็ ผิดพลาดมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้อาจ ที่เขานะครับเพราะว่าที่ออกพรรษาแล้วนะครับ เอานะครับ FC แคปไว้นะครับ นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เอานะครับ เอา 1 2 3 แคปครับ โอเคนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอให้ FC นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นแล้วเข้ามาเข้าจังพิจารณาเอานะครับบ่มักกับปล่อยผ่านไปก่อนนะครับเบิ่งไว้ก่อนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าสุดก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับก็ขอให้ FC ที่เข้ามาชมในช่องของตาสุดก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่โศกตลาบลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิดขอสวัสดีครับ